สวัสดีที่ทุ่งนาครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้เปิดกล้องขึ้นมาก็รู้สึกว่าบรรยากาศ เริ่มจะลมหนาวครับผม เริ่มจะลมหนาวนะครับ วันนี้มีลมพัดแรงๆเลยครับ วันนี้กำลังเราตรวจเช็ครถนะครับ เช็ครถเตรียมจะออกทำงานพรุ่งนี้ครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ ให้หมาวัดกับท่านสารวัตรกับออยเลอร์ครับออยเลอร์มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนทั้งทุกคันเลยครับวันนี้ครับ ก็ไม่ทุกคันให้สดใสกับสดใสกับพี่หลงพี่ล็อกนะครับ แล้วก็เทเลอร์ เจ ซี เอ็ม นะครับ แล้วก็โบต้าครับ เปลี่ยนถ่ายทั้งหมดเลยครับ วันนี้ก็เตรียมตัวขึ้นไปทำงานครับ ที่ศรีบุญเรืองครับพรุ่งนี้เป็นงานของ เอฟ ซี นะครับ ที่เขาเร่งเร้าเรามาครับ ทีแรกว่าจะให้เทเลอร์เสร็จก่อนนะครับว่าจะให้เทเลอร์เจ้า เอส เจ็ดร้อย เสร็จก่อนนะครับ ค่อยจะเอามาลากไปนะครับ เพราะว่าเดินทางค่อนข้างไกลนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลครับพี่น้อง เป็นงานปากบ่อครับ งานปากบ่อ ถม ถมสระครับผม งานถมสระนะครับ ก็เขาจะพอทำเสร็จก็จะเจาะน้ำบาดาลด้วยนะครับผม แต่วันนี้ครับมีพิเศษนิดหน่อยครับสิมีผู้สาวมาเยี่ยมครับพี่น้องมาเนี่ยสารวัตรสิได้เห็นผู้สาวแล้วบัดนี้ <laughs> มีผู้สาวมาเยี่ยมครับ สาวหนุ่ยครับผม สาวศรีบุญเรืองดัมซิ่งครับ สาวหนุ่ยครับ สาวศรีบุญเรืองดัมซิ่งครับกำลังกำลังเดินทางมาโอ้ผู้สาวสิมาหานี่คือตื่นเต้นใช่ไหมเนาะพี่น้องตื่นเต้นป่ะวัดผู้สาวมาหา <laughs> ตื่นเต้นเลยมันวะนี่สารวัตรกับออยเลอร์ครับทำอะไร เดี๋ยวมีอะไรให้ดูครับ นี่ครับกระตุกรถมือเศร้านี่พี่น้องเอ้ยรถลงข่อยเนาะเอาสลิงดึงครับ ดึงกระตุกแล้ววันนี้รถมันไหลครับลงข่อยมันบ่ทันมีลมมันบ่ทันติดมันเบรกบ่อยู่เด้ครับใส่เข้าหางรถไถครับนี่นี่ตาแตกครับไฟเลี้ยวไปซื้อกรอบไฟเลี้ยวมาใหม่ครับนี่ใครอยู่ครับมันบ่ซัวเข้าไปหน้ากระจกมัน <laughs> อืม เหตุงานต้อง ระมัดระวังตัวมันข่อยมันหยัง ทางมันข่อยต้องเบิ่ง เอา ผิดพลาดกันได้ครับพี่น้อง คนเฮา แต่ว่า คันผิดพลาดดูๆจังค่อยบ่แม่นปกติ ถ้าผิดพลาดดูๆนะ โดนๆผิดพลาดเทื่อนึงนี่ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของความผิดพลาดของมนุษย์ครับ แต่ว่า ผิดแล้วผิดอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนั่นแสดงว่า บ่เบิ่งนะเฮาบ่เบิ่ง ดูแลบ่ทั่วถึงครับ กำลังถอดกองโซล่าออกเบิดเลยครับเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ถอดออกทุกคันแล้วครับเอาเทรลเลอร์ดิวัด เทรลเลอร์กับเปลี่ยนนี่ สุหลังเร็วแท้เทรลเลอร์ไหม เดี๋ยวตัวมันเปลี่ยนให้มันนำ เดี๋ยวตัวมัน มันนั่งกวนหลายอยู่ <laughs>
เอาละมันก็ดำดิ
เทรลเลอร์เทรลเลอร์ เดี๋ยวไปดูท่านสารวัตร หากอง กองน้ำมันเครื่องไม่เจอครับคันนี้ เอา ไม่เจอมันสิไปใส่
หาพออยู่
เห็นไป
นี่ไหม
เออนั่นแหละ
มันได้ขันนี่บ่
เออคันหันละเนาะ
มันคือนั่น
มันเป็นกองอันนั้น กองกระดาษ กอง มันจะมีใส่ทั้งในอีกมูนี่ ขันออกขันไปทางหนึ่งขันลงข้างใต้เออ มันลงด้านล่างตัว ขายพี่น้องขายขายขายคันนี้ขาย มีคนโทรมาหลายคนหรอคือนั่นมาเบิ่งเถอะบุ พี่น้อง ลงไปแล้วก็ได้ อืม ก็ดีเหมือนกันครับก็ยังไม่มีใครมาเอาก็ใช้งานไปเรื่อยๆ ก็พอดีรถ เอส เจ็ดร้อย ของเราก็ยังไม่เสร็จด้วย โอ้มาแล้วผู้สาววัด สาวมาแล้ววัด นี่ไง <laughs> ดูสิใครมา ดูสิใครมาเอ่ย โอ้โห คนสวยมาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
บ่มีฮ่มจอดบ่จ้า
เอ้ย ฮะ
บ่มีฮ่มจอด
โอ้มีโฮมจอดบ่ติเอาเสียสละให้ก็ได้ เสียสละรถไอ้เขาจอดนี่ก็ได้ โอ้รถ รถเพิ่นฮ้อนแดดครับพี่น้องบ่คือรถซุปเปอร์ยาวเด้ตากแดดแมบๆอยู่บ่เป็นหยัง ไป ถอยรถคันนี้นี่ล่ะ เดี๋ยวให้เกียรติสุภาพสตรีครับ <laughs> มาแล้วมาแล้ว ผม โอ้ของฝากซูเปอร์เน่า โอ้ย กินแล้วเป็นแต่แข็งแรงแต่ว่า <laughs> เป็นได้ไกลวะ
ไกลอยู่
ฮะ
ไกลจ้า
บ่ไกลดอกนี่ เดี๋ยวสาวตัน
บรรยากาศดีแท้
สาวตันกลับมา เป็นได้เป็นตะครับได้ยะขั้นมาหน่วยอยู่นี่
ขับแบบใดล่ะ
เป็นตะครับเป็นยะขั้นวะ
ขึ้นสองอัน
<laughs>
มันว่าปาก
เออ
ปากอันนี้
มันไม่เหมือนรถห้างตัวเองนะนี่มันมันมีแต่รถห้างนะนี่
ซ้อนซ้อนนั่นนี่แหละ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมื้อนี้แหละ จะออกงานพุ่นละสิไปทางพุ่นละทางบ้านหนุ่ยพุ่นละ ไปเฮ็ดงานนำในเด้อทางพุ่น
จ้ามาโลดแต่ว่ารถหลายหลายทางสีเหลือง
อืม บ่งานถ้อยซื้องานของ เอฟ ซี ที่อ้ายไปเบิ่งมื้อนั้นล่ะ งานที่อ้ายที่ว่าอ้ายไปเบิ่งมื้อนั้นแหม
จ้า
เพิ่นพอดีอ้ายที่แรกอ้ายว่าสิให้หนุ่ยไปเฮ็ดนั่นล่ะ เพิ่นเลย แบบว่าอยากให้เราไปเฮ็ดจั่งซี้แหม
อืม
เป็นของ เอฟ ซี
บ่แม่นแท้ลูก
ถึงงานเจ้าของก็บ่ทันมีก็เลย
บ่เคยก็อยู่นั่นล่ะ
อยู่หม้องเก่าบ่
จ้า
อืม เป็นได้เห็นเจแวนบ่หั่น ฮะ
สวย
ฮะ
มีเมียเด็กด้วย
ไปทักทายวะ ฮะ
ทักทายอยู่จ้ะ
วางใด ตะลึงวะ ยิ้มวะ
ยิ้ม
หรือหน้าบูด
สวยสวยสวย
แกยิ้มใส่แกหน้าบูด
ยิ้มใส่แล้วเนาะ
เต
จะนาบูดได้ไง
เออจักแล้วปาดผู้งามปานนี้คือ เอ่อ นั่นก็สิว่านะ เนี่ย ดังซีซีนี่ไหม
อืม
เปิดฝากระโปรงขึ้นมึงดู
เปิดตรงไหนอ่ะ
เปิดฝาขึ้นเงี้ย ไปเปิดทางนั้นออก เดี๋ยวพี่เบิ่งให้ มันความร้อนขึ้นบ่เนี่ย ความร้อนขึ้นไหม วิ่งมา
ไม่นะ
ความร้อนปกติไหม
ปกติค่ะ
เนี่ย ดูเสียงนี่ น่าจะเป็นหม้อน้ำเดือดนะนี่ เปิดไป เออ เอาแนวค้ำไปใส่ โอ้ เอาลง พี่น้องฟังเสียงนะครับ เสียงมันดังจอดจอดอยู่นี่ เสียงคือหมอน้ำเดือด ความร้อนปกติอยู่เนาะ คือว่าเช็คมาใหม่บ่
มีแต่แมวไปเช็ค
อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวครับ กินก๋วยเตี๋ยวกัน สารวัตรบ่ไปนำท่าน สารวัตรสิกิน เดี๋ยวสิห่อมาฝากครับ เดี๋ยวซื้อมาฝาก มันจักโมงแล้วมันบ่ายแล้วเด้มึงบ่หิวเด้ ฮะ ปาปามา จะไปกินร้านเจ๊ปูครับ เราไปกับสาวสวยครับวันนี้ครับ นั่งรถเก๋งครับวันนี้ โอ้โห เอาเดี๋ยวคลิปนี้เราพอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรานัดสาวตันมาเจอกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวครับ ร้านเดิมครับที่เคยไปกิน โอเคครับ สวัสดีครับ